มันจะเป็นน้ำปั๊บปั๊บปั๊บอย่างปลากระป๋องนะความใจ
<laughs> ลองดู น้องแสนจบอะไรที่ไหนทราบว่าจบตรีด้านคอมแต่อยากทราบข้อมูลจริงๆสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับจะเป็นช่วงของของแปลกครั้งแรกในชีวิตนะครับวันนี้ผมเอานี่มาอันนี้เป็นเนื้อกระป๋องนะครับผมเดี๋ยวเราไปชวนให้พ่อแกะแล้วก็ชิมนะครับผมจะเป็นยังไงไปอันนี้ก็ครั้งแรกผมก็ยังไม่เคยกินนะพ่อไปไหนแล้วไม่รู้ครับพ่อมาแล้วเอาตองเหรอนี่เขาว่าอะไรวันนี้เป็นช่วงรายการของแปลกครั้งแรกในชีวิตไงอันนี้ของแปลก
ยังเนี่ย
พ่อเคยกินไหมล่ะพ่อกล่องอะไร
มัน เคยกินนะมันพันยังมันกามันมั้ง
<laughs> มันไม่มีรูปอะไรเดี๋ยวมาแกะดูกันข้างในนี้มันเป็นของกินกินได้
เออ เดี๋ยวเม็ดโถไป
เออพอเนื้อเม็ดถั่วเดี๋ยวต้องแกะดูครับอันนี้สามร้อยกว่าบาท
เนี่ย
<laughs> ตกใจไปเดี๋ยวเราแกะดูกันเนาะ
หันหูมันใช่ยัง
อันนี้มันเป็นอาหารนั่นแหละพ่อแต่มันจะเป็นถั่วหรือเป็นอะไรข้างในก็รอลุ้นเอา
ฮะ เนี่ย
ครับเป็นอาหารกินได้
ตีบ่
นั่งแกะกันไหม
เนี่ยเนาะเปียกมันเนาะ
เนาะไปอันนี้แหละอาหารเราถ้าอร่อยก็ได้กินของอร่อยถ้าไม่อร่อยก็ได้กินของไม่อร่อย
เนี่ยเนาะ
<laughs> ครับ
เออ
อ่ะเริ่มแกะกันครับผมอะไรเออให้พ่อเดาก่อนเพราะว่าข้างในเป็นอะไรเพราะว่าอะไร
กี่กันเนาะ ถ้าถ้าจะเป็น
ผมรู้อยู่ข้างในเป็นอะไรผมนะ
มันจะเป็นน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอย่างปลากระป๋องนะความใจ
<laughs> ลองดูปลากระป๋อง
ลองเลย นี่
อืมเดี๋ยวพ่อดมกินก่อนไหม
นี่
อ่ะดมกินก่อนจะรู้ไหมอะไร
กินให้เป็นเป็นเนื้อนะเนื้อวัวเนี่ยหรอที่มันหมาหัดกามันนะ
พ่อเป็นเนื้อนะเรามาลุ้นกันไหน
นี่ปอไปเป็นเนื้อเป็นเนื้อเนื้อได้รู้เนี่ย
เนื้อเนาะ
เออนี่มันมันน่ะไข่มันน่ะ
ไข่ถ้าถ้าเป็นเนื้อเป็นอะไรจะมีไข่
อ๋อกลิ่นหอมขนาดเนื้ออ๋อกลิ่นหอมเนื้อ
หอมเหรอไหนเรา
อืม
อืมโอ้
กลิ่นหอมขนาดเนื้อ
หอมจริงนะเทเทดูไหม
โอ้ มา
มาเดี๋ยวเทใส่จานดูนะครับอืมแต่มันเป็นไข่เนาะ
อืมเป็นไข่เป็นไข่เนี่ย
แต่สีมันสวยมากเลยนะดูอืม
ปลองชิมเลยโอ้เหลียงปลึงบ่
อืมน่ากินเนาะ
โอ้ กลิ่นหอมขนาดเนื้อมันกินได้แล้วกันเนี่ย
กินได้แล้วสุกแล้วเนี่ย
ชุกแล้วกะ
ครับ
ลองชิมเลยนะ
แต่แต่ว่ามันมีไข่ไง
เนี่ย
เนาะลองลองชิมดูก่อนจริงๆนี่กินได้แล้ว
ชิมหน่อยลองชิมหน่อย จะนำหน่อย
น้ำหน่อยน้ำหน่อยฮะ
ลองจิ้มนะครับ
นี่อย่างนี้นะครับคำแรกครับผมเป็นยังไงครับ
อี้ก่าหม้อขนาด อี้ก่าอีกาอีกาหม้อขนาดโอ้อร่อยขนาดนะ
รสชาติรสชาติเป็นไง
กลิ่นมันหอมหอมจิ้นงูเนอะ
อ๋อหอมเนื้อ
เนื้อวัวน่ะ
ครับ
อืมแต่ก่อนมันมันมีไข่น้อยนะประมาณนั้นเนี่ย
เป็นไข่เหรอ
อืมกลิ่นเนี่ยเหมาะขนาดนั้น
รสชาติอ่ะรสชาติเป็นไงวะ
รสชาติมันหวาน
หวานเนาะ
หวานก็หวานแล้วก็มีกลิ่นหอมเลยอ่ะหอมอย่างเขาเป็นโอบอ่ะ
กลิ่นหอม อ๋อ
อืมกลิ่นอันนะ
แล้วเนื้อมันนะ
เนื้อเรานุ่มดีอยู่
นุ่มอยู่เหรอ
มันมันเละนะ
เดี๋ยวผมลองผมลองลองสัก
นุ่ม อืม เหมาะเหมาะเหมาะอืมนี่เป็นชิ้นเป็นชิ้นมันจะเละนะนุ่มอยู่เนอะ
ขอใช้มือแล้วกันนะ โอ้เป็นเส้นนี้แหละ
อืมเหมาะอยู่เหมาะ
อืมนี่ชิมหน่อย
ชอบอยู่
อืมอืม
อืม
แล้วกลิ่นเนื้อหอมจริง
กินกินเนื้อหอม
แล้วเขาปรุงอะไรไม่รู้นะมันจะออก
อืม
ออกเค็ม เค็มนิดหน่อย
เค็ม อืมเผ็ดนิดหน่อย
แล้วไม่เผ็ดนิดหน่อยอันนี้พริกไงพ่อ
อืมอืมอืมพริก
แต่ผมว่ามันเป็นไข่อะ
อืม อืมอืมมันจะเพราะว่านะพอไปไปผัดหน่อยแล้ว
ไข่ติด ไข่ผัดเหรอ
ผัดผัดใส่หัวหอม
โอ้น่าสนใจ
อืมนี่นะ
ไข่มันก็จะได้ละลายนะครับ
อืมอืมนี่นะเอาผัดหน่อย
แต่ผมว่าอันเนี้ย รสชาติมันก็ดีแล้วนะ
ดีกะดีกะห้ามต้องปรุงละ
เราไม่ต้องปรุงแล้วเนาะ
มันต้องปรุงละเราผัดอย่างเดียว
อ๋อ จะเพิ่มหัวหอมมาผัดด้วย
อืมเพิ่มหัวหอม หัวหอมพอละ
พ่อนึกว่าจะเจอถั่วเหรอ
เออนะพอผมพอก็เป็นเม็ดถูกแล้ว
แต่มันไม่มีรูปวัวรูปอะไรเลยนะงั้นเดี๋ยวเราไปผัดกันก่อนเนาะ
นี่ว่า ไปผัดก่อน
เพราะว่าจะผัดใส่หัวหอมนะครับมาติดตามมันครับผม
อืมผัดใส่หัวหอมได้ อร่อยนี่นัวนะนี่ อืมผัดใส่หอมเคียกันนะ
ใช้เป็นหอมแขกนะครับ หัวหอมนี่ก็จะได้เพิ่มความหวานเนาะ
อืมนี่แหละ
พ่อว่าจะเอาไข่ตรงนี้แหละครับใช้แทนน้ำมันเนาะ
เนี่ยละ
เพราะว่าใส่น้ำมันเข้าไปเดี๋ยวในนี้ก็มีไข่อะไรเยอะนะครับ มันจะได้กลิ่นของเนื้อวัวเต็มๆ
เออไม่ละไม่ละ นี่ครับกระทะลงเตาแล้วครับผม นี่ครับใส่ลงไปแล้วครับ มันนะครับมันจะน้ำมันนะครับเป็นไข่เป็นไข่นะครับนี่
ไข่ไข่ ไข่วัว
วัว แล้วก็กลิ่นออกมาเนอะ
<laughs> กินไข่ไง
อ๋อกลิ่นออกมาละได้แล้วครับได้แล้วครับ นี่ครับใส่หัวหอมลงไปแล้วครับ
ผัดหัวหอมก่อน
หัวหอมก่อนผัดหัวหอมสุกก่อน นี่ครับ คู่ประมาณนี้นะครับ ใส่แล้วครับใส่จีนลงไปแล้วครับผม
ว่ากลิ่นหอมเลยอะ
กินที่กันนะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวลองมาชิมดูตอนที่แบบว่า ตอนเรามาอุ่นกับไม่อุ่นนะรสชาติจะต่างกันไหม
เออเนาะ
แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าอร่อยนะออกมันออกเผ็ดนิดๆเนาะ
อร่อยอร่อย อร่อย
แต่มัน มันมีไข่อะ
มีไข่
ไข่มันจะติดคอติดอะไรเงี้ยมันไม่ละลายไง
พาผัดหน่อยเนี่ยถึงไข่มันละลายมัวเดียว กินง่าย
นี่อันนี้ก็ละลายหมดแล้วเนี่ยพ่อนะ
นี่ครับผมผัดประมาณนี้นะครับ
เสร็จแล้วเนาะ
เนี่ยได้แล้วครับได้ละ
เรียบร้อยครับ เทใส่จานเดิมเลยครับ เพิ่มเติมคือความร้อนและก็หัวหอม โอ้นี่ ชวนให้น่ารับประทานครับผม
เอาละครับผม
อันนี้เราไม่ได้เพิ่มน้ำมันอะไรนะครับคุณผู้ชมเป็นไข่เดิมของมันแล้วทำให้มันร้อนและละลายนะครับชิมกันครับผม เอาละครับจะเริ่มทำการชิมแล้วครับผม
โอ้เนี่ยครับ เป็นเช่นด้วย
ลองดูว่าลองดู
เนี่ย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 
มันจะแตกต่างจากเดิมไหม
นี่นะครับลองจิ้มนะครับผม
ครับ
ไปผัดมาแล้วครับนี่
กลิ่นเนื้อวัวออกมา หอม กลิ่นน้ำลายตามเลยนะ <laughs> เป็นไงครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด
อืม
ลำเรือเมื่อกี้ก่อน กินเนื้อวัวได้มีอยู่นะนักอยู่นะเดี๋ยวมามาเพิ่มหอมเนี่ยกลิ่นหอมด้วยอ่ะ
อืม
โอ้หมดเลยเมื่อกี้ก่อน สุดยอดครับทำมาพัดอีกไข่มันก็ละลายหมดอ่ะกินง่ายมันมันมันติดปากนะอืม
อืม อร่อยอยู่นะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยกว่าเดิมเหรอ
อร่อยเลยเมื่อกี้ก่อน
อร่อยกว่าเดิม
โอ้กินกำไรนะนี่นะ
ไว้ต้องกินกับข้าวนะพ่อนะ
อืมมามามาช่วยมาช่วยอืม
เข้ากันเนื้อวัวเนี่ยถ้ากินเล่นแบบไม่มีข้าวไม่มีอะไรก็มันมันเลี่ยนเนาะ
อืมแม่
มันมีไข่ไง
อืมลองอีก นี่นะครับนี่
โอ้ยนี่
โอ้ง่ายนะอร่อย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 นะนี่นะอร่อยนี่นี่มัน นะครับ
อืมคำใหญ่ครับ อืม
อืมอืมเงาะ ครับครับ
มาไม่ไหวแล้วครับมา
อืม เป็นขายที่ไหนเนี่ย
ผมสั่งมาในออนไลน์อะ
อ๋อครับ
สั่งมาในเน็ตครับ
อืม
น่าเป็นของต่างประเทศมั้งกระป๋องสามร้อยกว่าบาทก็อร่อยอยู่เนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เมนูแปลกครับของแปลกครั้งแรกในชีวิตสรุปก็อร่อยนะครับเมนูนี้
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวถ้าเจอไม่อร่อยนี่ก็ต้องกินนะ <laughs> มามาครับนั่งกินข้าวกับพ่อแล้วครับหิวแล้วครับผม
โอ้ นี่ครับมาเลยครับผม นี่ อืมอืม
มาครับมาครับกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
กินครับ
ผมว่าหอมกว่าเมื่อกี้อีกนะ
<coughs> บ้ากะ
ไข่มันละลายอ่ะ
นั่น
กลืนน้ำลายไม่ได้ชิมเลย ชิมเปล่าๆก่อนนะครับ อืม
อืม
อร่อยกว่าเมื่อกี้
อร่อยอร่อยเพิ่มหัวหอมขึ้นมาก็อร่อยขึ้นมาหน่อยนะ
ครับ หอมหอมหวานหวานหน่อยอ่ะไข่มันไม่ติดคอเลย
อืมถ้ามันมีหัวหอมก็ก็ไม่อุ่นมาหน่อยก็ อร่อยอยู่
ครับ
นี่
เอาไปนอนป่าได้นะ
อะไรกัน
กระป๋องหนึ่งก็อิ่มแล้วมื้อ อืม
อืม
อืม กินกับข้าวก็ยิ่งดีพ่อ
เหมาะเหมาะเหมาะ
ถ้ากินเปล่าๆมันจะออกเค็มหน่อยนะแต่ถ้ากินกับข้าวนี่พอดีเลยอ่ะ
อืม จับจับหมดเลยนี่นะครับ
อืม อร่อยๆเมนูนี้อร่อยไม่ผิดหวังครับ อืม อืม
กลิ่นหอมดีนะ
หอมไหม
กลิ่นหอม
อืม
เนื้อมันจะเละแล้วเนี่ยมันก็กรึบๆอยู่นะ
เนื้อ ครับ
อืม
เนื้อวัวอะไรไม่รู้เนาะ
พอกันเนาะเนื้อวัวอย่างวะเนื้อวัวเนื้อวัวอย่างวะคือสเต็กเนื้อวัวขุนนะกะ
เนื้อโคโคนะ
อืม
อืม
เหมาะ
อืม
ข้าวแถวนี้กินง่าย อันนั้นแต่ว่าปรุงอย่างไรก็มาปรุงสักอย่างนะ
อืม
มีในตัวหมดแล้ว
ครับ
จับหมูเลย
เอาปรุงมาพอดีเลยอ่ะ
อืมปรุงหมดแล้ว ก็ลองเพิ่มในเพิ่มอย่างเพิ่มหัวหอมกับหัวหอมอย่างเดียว
อืม
อืม
นี่คุณผู้ชมดูเนื้อเป็นเส้นเลยอ่ะ
อืม
สุดยอด อื สุดยอดจริงผมว่าถ้ากินเปล่าๆอ่ะ มันจะออกเค็มหน่อย
ใช่ไหม
ต้องกินกับข้าว
ข้าวอืมข้าวข้าวข้าวเหนียวก็ไล่
แต่ฝรั่งเขาเนี่ยกินกับขนมปัง
ขนมปัง
ครับ
ไปเข้ากันมาเข้ากันเนาะ
ข้าวข้าวอันนี้สำหรับ เป็นแซนด์วิชเป็นอะไรนะครับ
อ๋อขนมปังที่ใหญ่ๆนะ
อืมนะอ่ะครับวันนี้เราจะมาตอบคำถาม เอฟ ซี ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ เอฟ ซี ติดตามเนาะเรามีคำถามเข้ามาเดี๋ยวทยอยตอบนะครับคำถามจากเจ้านางน้อยชื่อเฟซเจ้านางน้อย
ครับ อ๋ออ๋อ
มีมาสามคำถามนะครับผมเดี๋ยวทยอยตอบนะครับคำถามแรกถามว่าพ่อกับแม่เป็นไทยใหญ่หรือพม่า พ่อเป็นอะไร
มันไทยใหญ่ไทยใหญ่
<laughs> ไม่ใช่พม่านะครับผม
อืมใช่ไทยใหญ่
แล้วก็มีสารสัมพันธ์อะไรกับรัฐฉานอ๋อ ก็คือพ่อแม่เป็น ไทยใหญ่เนาะไม่ใช่พม่านะครับก็คือพม่าเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งประเทศนะครับส่วนใน
แม่น
ไทยใหญ่เนี่ยก็เป็นเชื้อชาติเชื้อชาติหนึ่งในประเทศพม่านะครับก็ไทยใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรัฐฉานเนาะ
อืมแม่นประจำ
มันจะเป็นรัฐเป็นรัฐอะครับ
แม่น
รัฐฉานรัฐคชินรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยในประเทศพม่าจะมีหลายรัฐมาก
อืม หลาย
ไม่ใช่พม่านะครับผมถ้าไปเรียกคนไทยใหญ่ว่าเป็นพม่าเขาไม่ค่อยชอบนะ
<laughs> แต่เขาก็ว่า
<laughs> มันมีประวัติศาสตร์อยู่ลองไปหาดูนะครับ
อืม ไทยไทยใหญ่ก็ไทยใหญ่พม่าก็พม่า
ใช่แต่อยู่ประเทศเดียวกัน
อย่าผสมผสานกันอืมประเทศเดียวกัน
ประเทศเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่เชื้อชาติเดียวกัน
อืมนั่นแหละอยู่ด้วยกัน แม่น
คำถามที่สองนะครับว่าน้องแสนจบอะไรที่ไหนทราบว่าจบตรีด้านคอมแต่อยากทราบข้อมูลจริงๆก็คือจริงๆอะผมจบปริญญาตรีไม่ใช่ด้านคอมนะครับผมจบด้านภาษาอังกฤษนะครับผมผมเรียนจบที่วังน้อยนะครับมจรนะครับผมเรียนคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษนะครับจริงๆที่ผมตอนผมเรียนอะมันไม่มีพวกตัดต่อคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยไม่มีแต่ผมชอบไง แล้วผมคิดว่าเรียนภาษาอังกฤษอะมันจะช่วยให้ผมได้เปิดโลกกว้างนะผมก็เลยเรียนภาษาอังกฤษ เอกภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าไม่ค่อย <laughs> คุยไม่ค่อยรู้ <laughs> คำถามที่สามนะครับทำไมพ่อถึงต้องมานอนป่าไผ่เพราะอะไรทำไมครับ
นอนป่าไผ่นี่ มันมันเงียบเลย
อ๋อมันเงียบเขาชอบมันเงียบเนาะ
มันเงียบเออเงียบดี ตอนเขานอนน่ะตอนเขารับเป็นรับเป็นตื่นดีอ่ะ
อ๋อหลับเต็มอิ่ม
เอ้ารับเต็มอิ่มดี
ครับ
นอนที่บ้านก็ม่วนอยู่ก็เขาก็ไปไปมามา
อ๋อ
มานอนที่บ้านพ่องมาในพ่องนี่ล่ะ
ใช่ครับพ่อก็ไปไปกลับกลับบางวันก็นอนบ้านบางวันก็นอนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอาอืมเนี่ย เนี่ย เขาบอกไปกินข้าวเลี้ยงที่บ้านเนี่ย
<laughs>
ก็กินข้าวกินยังก็มานอนที่ป่าไผ่อ่ะมาบอกว่าไปนอนที่บ้านคืนสองคืนอีกอ่ะ เอาเอาเอาตามเตียสนุกอ่ะ
อืม
น่ะง่าย
อยากนอนไหนก็นอน
เออนั่นอ่ะ นอนก็นอน เดี๋ยวจริง
เขาชอบนอนแบบ ธรรมชาติอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยเดี๋ยวจริงๆมีบ่เคยมานอนกันนะที่ว่าบ่ชอบนะ
ครับ
เป็นยังเราก็มาเป็นยังอ่ะก็มาก็ก็เคยนอนอยู่เนี่ย
แม่เป็นห่วงอ่ะ
เป็นห่วง
ที่เนี่ยตื่นเช้ามาจะมีเสียงนกอะ
เนี่ย อืม
มันเป็นธรรมชาติดีครับ
หานอน นาฬิกาเนี่ยมันต้อง เตียงเหมือนเตียงเขาพูดแล้ว
นกนกมา นกมาปลุกแล้ว
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ บอกว่ารักครอบครัวนี้ติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้านางน้อยนะ ผมจำได้ครับติดตามตั้งแต่ต้นๆเลยพ่อ
อืม โอ้เตียงครับเนาะ
ติดตามในเพจครับติดตามนานแล้ว
ดีแล้วครับผมขอบคุณนักนัก
ชื่ออะไรนะ
เจ้านางน้อย
<laughs> พอจำได้
จำละมัน
ชื่อเฟซนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อชื่อจริงชื่ออะไร
อ๋อ นั่นนะ
เดี๋ยวเรามาอีกคำถามหนึ่งนะครับ อันนี้จาก YouTube นะครับผม จากคุณคุณแซกกังหรือเปล่าครับทำไมช่วงนี้พ่อกับแม่ไม่มาทำคลิปด้วยกันเลย ไม่ค่อยได้มาเนาะ
ไม่มีใครมา
แม่ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ จะมีอยู่คลิปสองคลิปผ่านมานะครับ แม่มาทำอยู่คือนานๆ
มันอยู่ตัว มันอยู่ตัวหลานน้อย
อ่า แม่อยู่กับหลานน้อย
เนาะ หลานน้อย
นานๆจะชวนแม่มาหน่อยเพราะแม่เอาจะอายกล้องหน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> ว่า เอฟ ซี ถามหาเงี้ยแกก็ยอมมาอยู่บางครั้ง อืม มีอะไรอยากสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์ถามได้เนาะ
ได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราจะเอามาตอบอย่างนี้นะครับ อืม ของข้าวพ่อหมดแล้วเอาข้าวผมมา อืม
อืม
อืม ก็อิ่มพอดีนะเนี่ยผมว่า
เหมาะเลยนะ อิ่มอิ่มอิ่ม อืมนี่ครับผมนี่ โอ้ย อืม
อืม กินไปกินไปก็หมดอ่ะ
อร่อยนะประมาณนะ
อืมอร่อย
อืม อร่อย
อืม
เอา
สุดท้ายเนาะไม่เอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดละ
น้ำนี่ก็อร่อย แต่ต้องกินตอนร้อนๆนะไม่งั้นไข อืม
กับผมเคยก็เหมาะน่ะ
ครับ
นะ
ข้าวเหนียวก็ได้
อืมข้าวเหนียว อืม
อืม มา หมดแล้ว
เอาละครับอืมอืมอืม
มีก็กินได้นะแต่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วหมกหมกหมกจับละ
กำลังดีอ่ะ
อืมหากินนักกันไปก่อนมันอืด
ครับอืม
ถ้าถ้าคนคนเท่าไหร่นะ มีกับมีกระป๋องกันเนาะ
ใส่หอมเยอะๆ
หอมเยอะๆ ความชักสามโหเพ่
อืม
<laughs> ได้นะ
ผมว่า ใส่หอมแล้วก็ใส่มันฝรั่งก็ได้นะเนี่ย
อืมใช้ได้อยู่อ่ะ
มันจะเหมือนมัสมั่นเหมือนแกงอะไรเงี้ย
อืมแม่นะแม่นะ แม่
แต่เราต้องปรุงเพิ่มหน่อยนะอาจจะใส่เกลือใส่อะไรเข้าไปหน่อย
เท้าเท้า เท้าสมันพลังได้ต้องเพิ่มหน่อยอ่ะ
อืม
เท้าหัวหัวมันเพิ่มซับนี่ดิ
ครับหอมนี่กำลังดีเลย
แต่แต่ละอิ่มแล้ววันนี้
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับหมูกระป๋องนะครับหมดแล้วหมดแล้วครับอร่อยครับอร่อยอร่อย
อร่อยมาก